Top Business
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Top Business สุดยอดธุรกิจพิชิตความเป็นหนึ่งกับผมสมชายใจดำครับ สำหรับธุรกิจที่จะมาพูดคุย กันในวันนี้นะครับก็เป็นธุรกิจรับสร้างบ้านกับบริษัท 3D HOUSING จำกัดโดยคุณวิสิฐ โมไนยพงศ์กรรมการผู้จัดการซึ่งมานั่งอยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับคุณวิสิฐครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ต้องถามคุณวิสิฐก่อนว่า ธุรกิจรับสร้างบ้านกับผู้รับเหมานี่มีความแตกต่างกันยังไง
ครับ ก็ จริงๆโดยทั่วไปยังเข้าใจยังคลาดเคลื่อนกันอยู่นะครับ
ครับ
ถ้าพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นผู้รับเหมาทั่วไปเนี่ย เราจะสร้างบ้านขึ้นมาสักหลังหนึ่งเนี่ย
อืม
นะครับเราต้องหาแบบนะครับแล้วเราก็ไปให้ผู้รับเหมา
ครับ อืม
คิดราคา
อืม
นะครับแล้วก็ให้เขาสร้าง
หมายถึงว่าผมเนี่ยสมมติว่าผมจะสร้างบ้านเนี่ยผมต้องมีแบบในมือผมเอง
ครับ ครับ
แล้วก็เอาไปให้ผู้รับเหมาตีราคา
ครับ
แล้วก็ให้เขามาสร้าง
ให้เขามาสร้าง
อ๋อครับ
ครับแต่ว่าถ้าเป็นบริษัทรับสร้างบ้านนะครับเขาจะมีบริการตั้งแต่มีแบบให้เลือก
อืม ครับ
นะครับหรือออกแบบให้ใหม่ตามความต้องการนะครับแล้วก็รวมทั้งสร้างให้ด้วย
อืม อืม
นะครับโดยมีวิศวกรสถาปนิกดูแล
อืม
นะครับแล้วหลังจากสร้างเสร็จยังมีบริการหลังการขายมีการรับประกันให้นะครับ
ครับ อืมก็หมายถึงว่าเรามีทั้ง รูปแบบบ้าน
ครับ
ให้กับลูกค้าเลือกพร้อมกับสร้างแล้วก็มีบริการหลังการขายด้วย
ครับ ครับ ครับมันจะ
นะฮะ
turnkey เลยนะฮะครับ
อืม
ความมืออาชีพมันจะมีความแตกต่างกันเยอะ
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
แล้วอย่างนี้ ถ้าพูดถึงตลาดรับสร้างบ้านจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ย มันมีแนวโน้มพัฒนาการวิวัฒนาการมาอย่างไร
ครับ ตลาดรับสร้างบ้านจริงๆแล้วมันมีมานานมากแล้วนะครับแต่ว่าธุรกิจนี้เมื่อก่อน ก็ยังจำกัดรูปแบบในการให้บริการไม่หลากหลายเท่าปัจจุบันนะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้พัฒนาไปเยอะนะครับโดยเฉพาะ ลูกค้ากลุ่มที่จะสร้างบ้านขึ้นมาสักหลังนึงเนี่ย
ครับ
แต่ว่าทุนทรัพย์ยังไม่พอ
อืม
หรือว่าไม่มีทุนทรัพย์เลยนะครับมีแต่ที่ดิน
ครับ
แต่มีรายได้ พอสมควร
อืม
อันนี้นะครับ ก็ยังสามารถสร้างได้ในปัจจุบันนะครับ
ครับครับ
ครับโดยใช้สินเชื่อนะครับโดยบริษัทรับสร้างบ้านนั้นก็จะ ร่วมกับสถาบันการเงินนะครับจัดสินเชื่อพิเศษให้
อืม
นะครับเดี๋ยวนี้รูปแบบมันจะเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะมาก
อืม
นะครับ
หมายถึงไงขอให้ชัดนิดหนึ่งว่าสมมติว่าผมจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ย
ครับ
อ่า กลัวว่าจะไปกู้แบงค์ไม่ผ่านหรือว่ากู้แล้วอาจจะได้เงินไม่พอที่จะสร้างบ้าน
ครับ
ทาง 3D จะทำยังไงหรือยังไง
ครับ พอดีเราเป็นบริษัทรับสร้างบ้านที่มีความชำนาญตรงนี้ก็ว่าได้นะครับ
อืม
เราเป็น บริษัทแรกที่เริ่มมองเห็นปัญหาของลูกค้า
ครับ
นะครับ ลูกค้าเนี่ยจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ย ปกติก็จะไปคุยกับแบงก์ก่อน
อืม
นะครับซึ่งแบงก์ก็บอกให้ลูกค้าไปหาแบบบ้านไปหาสัญญา
ครับ
ไปหาใบอนุญาตมา
ครับ
ซึ่งเหล่านี้ บริษัทรับสร้างบ้านก็จะต้องไปคุยกับลูกค้านะครับ ซึ่งจะเก็บค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะครับแล้วต้องมาเขียนแบบนะครับแล้วขออนุญาตปลูกสร้างให้
อืมอืม อืม
ซึ่งกระบวนการตรงนี้ใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือน
ครับ
พอลูกค้าได้ตรงนี้เสร็จก็ไปให้แบงก์แบงก์ก็เอาไปประเมินราคา
อืม
ปัญหามันจะเกิดตรงนี้แหละครับว่าสิ่งที่ลูกค้าคาดคิดไว้ว่าสมมุติว่าจะกู้ได้2 ล้าน
อืม
เกิดไม่ได้ถึงขึ้นมา
ครับ
นะครับปัญหาก็ จะเดินต่อไปไม่ได้
อืม
นะครับไอ้ตรงนี้ปัญหาเหล่านี้แหละ ที่ทางผมมองเห็นปัญหาแล้วก็ได้ไปเจรจากับแบงค์นะครับในสำนักงานใหญ่นะครับก็จัดแพ็กเกจตรงนี้ให้ลูกค้านะครับมีความสะดวกรวดเร็วนะครับ
ครับ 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 อืม
แล้วก็ยังได้ดอกเบี้ยได้เงื่อนไขที่ดี นะครับกว่าที่ลูกค้าจะเดินไปกู้เองนะครับ
อืม ครับ
ครับ
ก็หมายถึงว่าเราก็ไปประสานแบงค์
ครับ
นะฮะแล้วเวลาเราเกิดลูกค้าเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยทำยังไง
ครับคือลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยกู้กับแบงก์อยู่แล้ว
อ่า
ทางบริษัทรับสร้างบ้าน ทำหน้าที่สร้างบ้านให้ลูกค้าไปตามงวดงานที่ทำสัญญากันไว้
อืม อืม อืมอืม
ถ้าบริษัทสร้างบ้านทำงวดงานนี้เสร็จก็จะเบิกกับแบงก์
ครับ
นะครับซึ่งอย่างไรก็ตาม เงินกู้เขามีรอให้อยู่แล้วเพียงแค่ทำตามงวดให้เสร็จเท่านั้นเองครับ
อืม อืม ก็หมายถึงว่าลูกค้ามั่นใจได้ว่าถ้าสมมติว่ามาใช้บริการกับบริษัทรับสร้างบ้านแล้วเนี่ยไอ้เรื่องปัญหาเรื่องการกู้
ครับ ครับ
ไม่เต็มวงเงินเนี่ย
ครับ
คงจะไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
เงินที่จะจ่ายค่างวดก็คงไม่มีปัญหา
ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตหรือทำงานไม่ได้ก็ไม่มีปัญหาเพราะอาจจะต้องทำค้ำประกันอยู่กับแบงค์
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะใช่ไหมฮะก็ลดปัญหานั้นไปได้อืมอืม
ครับ ครับ ในรายละเอียดของสินเชื่อเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมีบริการ เป็นลักษณะของการประกันนะครับเข้าไปร่วมตรงนี้เช่นว่าอย่างที่ถามว่า ถ้าลูกค้าอยู่ๆผ่อนไปแล้ว3ปี5 ปีเกิดทำงานไม่ได้มีเสียชีวิตต่างๆหลักทรัพย์ต่างๆก็จะถูกยึดไปแต่ตอนนี้เขามีแพ็กเกจตัวนี้ให้ลูกค้าสามารถทำได้
ครับครับ อ่า อืม
นะครับซึ่งทรัพย์ต่างๆเหล่านี้ก็จะแบงก์ก็จะโอนให้ลูกค้าเลย
อืม
นะครับถ้าซื้อประกันในส่วนนั้น
อ๋อก็หมายถึงว่ามีประกันรับอยู่แล้วยิ่งตอนนี้ประกันแบงก์จุลันก็เติบโตเยอะนะฮะ
ครับ มีประกันส่วนหนึ่งครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
<laughs> แล้วถ้าถือว่าแบรนด์ 3D ในวงการรับสร้างบ้านเนี่ยกับลูกค้าที่รู้จักเนี่ย
ครับ
ถึงไหนอย่างไร
ครับเนื่องจากเราทำ รับสร้างบ้านมานานมากแล้วนะครับจริงๆผมเข้าวงการประมาณปี32ก็20ปีพอดีแต่
ครับ
3D HOUSING เนี่ย ตั้งขึ้นมาประมาณปี 40 ช่วงวิกฤตพอดี
อืม
ดังนั้นผมเห็นโอกาสเห็นปัญหาต่างๆนะครับก็เลยจับ ปัญหาของลูกค้าเป็นหลัก นั่นคือเรามองว่าเรื่องการเงินเป็นเรื่องหลักเรื่องก่อสร้างก็ต้องควบคู่ไป
ครับ อืม อืมอืม
นะครับเราถึงมีความแข็งแกร่งในเรื่องการบริการ นะครับในเรื่องการสินเชื่อให้ลูกค้า
ครับ
นะครับส่วนเรื่องก่อสร้างนั้นเป็นอาชีพหลักอยู่แล้ว
อืม
นะครับเรามีทีมงานที่มีความชำนาญเฉพาะ
ครับ
นะครับเราสร้างเฉพาะบ้าน
อืม
อย่างอื่นเราไม่ได้ทำ
อืมอืม
นะครับ
ของพี่สร้างแบบไหนสร้างบ้านแบบเอาไอ้สำเร็จรูปมาต่อหรือไป
อ๋อ
สร้างยังไงฮะ
อย่างนี้ครับ
ก็เรียกยังไงผมไม่ทราบเหมือนกัน
ครับเป็นคำถามที่ยอดฮิตคือบางครั้งลูกค้ายังไม่ทราบว่าระบบก่อสร้างง่ายๆมีอยู่2แบบกันแล้วกันนะครับ
<laughs> อืมอืมอืม
แบบหนึ่งจะเป็นระบบสำเร็จ
ครับ
นั่นเอาคานเอาเสามาต่อกัน
อืมอืม
มาเชื่อมกันนะครับอันนั้นเป็นระบบสำเร็จ
อืม ครับ
อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นที่เราเห็นเป็นลักษณะที่หล่อกับที่หล่อในที่
อืม อืม
นะครับเหล็กก็จะมาผูกแล้วก็เทคอนกรีต
อืม
นะครับสองลักษณะแต่ทั้งสองอย่างเนี้ยก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันแล้วแต่พิจารณา
อืม ต่างกัน อ่าอย่างสำเร็จรูปก็ดียังไงฮะสำเร็จรูป
นะครับ ก็จะได้เรื่องของความรวดเร็ว นะครับเรื่องของความรวดเร็วแต่ข้อจำกัดก็ยังมีบ้างนะครับในเรื่องของการออกแบบอะไรต่างๆนะครับ
อืม ครับ อืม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 
ครับส่วนเรื่องของระบบหล่อกับที่ก็ยังมีข้อเสียคือต้องใช้แรงงาน
อืม ต้องใช้แรงงาน
ใครต้องใช้แรงงาน
ต้องใช้ทุนเยอะไหมเยอะกว่าเป็นหล่อไหม
ก็ มันคนละอย่างกันคนละอย่างกันการจัดการบริหารหน้างานแตกต่างกัน
อ่าฮะ อืมอืมอืม
นะครับ มันจะแตกต่าง
อย่างของ 3D เนี่ยถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย มีตัวอย่างของงานบ้านที่ก่อสร้างเยอะไหมปริมาณที่ตั้งแต่เปิด
อ๋อเยอะครับเพราะว่าลูกค้าเรามีหลากหลายอาชีพนะครับ
ดำเนิน อืม
โดยเฉพาะลูกค้าเก่าที่แนะนำมา
ครับ
ในเป็นลูกค้าหลัก
อืม
นะครับ โดยเฉพาะระยะหลังเนี่ยเราจะทำกลุ่มบ้านอยู่ประมาณสัก4ล้าน5ล้านอัพขึ้นไป
ครับ
นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ บ้านหลังหนึ่งก็ต้องเริ่มต้น2ล้านกว่าแล้วละ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้ล้านหนึ่งแทบจะหายากกันนะครับ
อ่าฮะ ท่านผู้ชมครับ เวลาพูดเราอาจจะไม่เห็นภาพนะฮะแต่ว่าเรามีบ้านตัวอย่างที่ทางทีมงาน Top Business ก็ได้ส่งน้องผู้สื่อข่าวคุณการติมาสุขการค้าไป เยี่ยมชมบ้านของ 3D Housing ที่ได้ก่อสร้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเรามีภาพมาให้ท่านชมครับ